สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงโชคลาภโอกาสความมั่นคงข้อแนะนำแนวทางชีวิตมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภ จะมีหรือไม่จะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ <coughs> พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้จะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายที่อยู่ที่ทำงานและมี อนาคตที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์คือชาริออตนักรบ การเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการทำงานย้ายงานย้ายที่อยู่ที่ทำงานได้ในช่วงนี้หรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับบางคนก็อาจจะมีแผนงานที่จะเดินทางไปถึงต่างประเทศก็เป็นไปได้บางคนมีการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมเพื่อสร้างอนาคตตัวเองในช่วงนี้ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น สี่เหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้รับเงินรายได้ดีขึ้นแต่ว่า พี่น้องชาววันอาทิตย์ครับต้องมีการจัดการบริหารที่ดีในเรื่องของรายรับการเงินการลงทุนการซื้อการจ่ายอะไรเหล่านี้นะครับเพราะว่าคุณค่าของเงินของการได้มาอยู่ที่การวางแผนดีๆแล้วท่านก็จะมีโอกาสของความมั่นคงต่อไปในอนาคตครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามกันนะครับเป็นเด็กถือเหรียญเรื่องของการเงินเชื่อมโยงไปถึงลูกน้องลูกหลานบริวาร นะครับเพื่อเติมเต็มสิ่งที่ขาดเพื่อเพิ่มอะไรดีๆเข้ามาเติมความหมายของชีวิตมีคุณค่าเข้ามาบรรยากาศที่ดีก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับเป็นสี่ถ้วยนะครับอาจจะยังไม่พอใจ กับสิ่งที่ได้รับนะครับใจเย็นๆนะครับวันนี้โชคลาภอาจจะต้องรอไปบ้างนะครับอันยังไม่ใช่วันที่ดีที่สุดในเรื่องของโชคลาภแม้ว่าดวงจะเด่นทางด้านอื่นนะครับเติบโตมั่นคงในเรื่องของการงานนะครับลงมือทำแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงของคนที่จะต้องมีความมุ่งมั่น สร้างงานสร้างอาชีพเปลี่ยนแปลงยกสถานะตัวเองต่างๆให้ดีขึ้นบางคนย้ายงานย้ายที่อยู่ที่อาศัยจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะโดดเด่นเข้ามาในช่วงเวลานี้เพื่ออนาคตบางคนไปต่างประเทศได้บางคนไปศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมด้วยการเงินเริ่มดีขึ้นมีรายรับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องจัดการบริหารการเงินด้วยความรอบคอบวันนี้ความรักอาจจะยังไม่สมหวังยังไม่ลงตัวนะครับการรอคอยด้วยความหวังอย่างหงุดหงิดจนเกินไปนะครับโอกาสของท่านยังมีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือโชคลาภโอกาสดีๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันจันทร์นะครับ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ พี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากในวงจรชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องชีวิตโดดเด่นมั่นคงขึ้นมามากทีเดียวนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น The Fool The Fool คือการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการพักผ่อนการเดินทางออกต่างจังหวัดมีกิจกรรมเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเข้ามาค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษงานก็จะมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์อาชีพอิสระโดดเด่นขึ้นมาในช่วงนี้นะครับหรือไม่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับการเงินรายรับรายได้ดีขึ้นแต่ว่ารายจ่ายตรงนี้เพราะว่าการเดินทางเพราะว่ากิจกรรมในส่วนนี้ก็จะมีรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะครับประเด็นความรักวันนี้นะครับอาจจะยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นักนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองเป็น Wheel of Fortune นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีเยี่ยมพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองพี่น้องชาววันจันทร์ครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับเงินมีโอกาสที่จะมีกงล้อของโชคลาภโอกาสของสิ่งใหม่ๆที่จะหมุนเข้ามาเพื่อที่จะพลิกชีวิตตัวเองนะครับให้เติบโตให้มั่นคงมีความรุ่งเรืองขึ้นมีความก้าวหน้าขึ้นมีทรัพย์สินมีรายได้เกิดความมั่นคงขึ้นมาต่อจากนี้ไปนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่น่าจับตามองสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็นหนึ่งดาบเป็นพลังของความคิดเป็นพลังของจิตใจพลังของปัญญา ในการที่จะส่งให้ชาววันจันทร์ผ่านพ้นอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาได้การตัดสินใจการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดของท่านวันนี้จะเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะทำให้ท่านโดดเด่นมั่นคงต่อไปในอนาคตครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นสเตรงนะครับวันนี้ต้องอาศัยความเข้มแข็งในการที่จะลงมือทำในการที่จะจัดการปัญหาในการที่จะริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะครับเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานการเงินนะครับโอกาสใหม่ๆจะหมุนเข้ามาพลิกชีวิตได้ดีเยี่ยมนะครับมีงานมีเงินมีโชคลาภมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมแม้ว่าท่านจะเน้นไปที่เรื่องของการพักผ่อนงานอิสระการเดินทางบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ทิศทางแนวทางชีวิตของท่านจะโดดเด่นจะมั่นคงขึ้นนะครับการแก้ไขปัญหาใดๆก็ตามวันนี้จะผ่านพ้นอุปสรรคได้แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้ท่านต้องพลิกชีวิตได้ ท่านจะเปลี่ยนแปลงได้สำหรับคนที่เจอปัญหาสำหรับคนที่เจออุปสรรควันนี้จะมีแนวโน้มที่ดีในการที่จะเปลี่ยนแปลงจากจุดนั้นไปสู่จุดที่มีความมั่นคงขึ้นนะครับใจคอหนักแน่นมั่นคงเข้าไว้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือแฮงแมนนะครับแฮงแมนคือการพลิกชีวิตการที่ อะไรบางอย่างในวงจรชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ว่าท่านเจอปัญหาเจออุปสรรคในช่วงเวลานี้ท่านมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ก้าวไปสู่ที่ที่มีความมั่นคงได้แบบรวดเร็วแบบน่าทึ่งด้วยนะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววันอังคารวันนี้นะครับต้องดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นยังมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเป็นด้านใดบ้างนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นห้าถ้วยนะครับนี่คือความหงุดหงิดความไม่พอใจในชีวิตนะครับการรอคอยแล้วยังไม่สมหวังนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านเองท่านอาจจะเจอปัญหาอย่างนี้นะครับทำความเข้าใจได้ไหมยอมรับได้ไหมรู้คุณค่าของสิ่งที่เราได้มาหรือไม่ถ้าท่านทำได้ใจของท่านก็จะสบายสบายมองเห็นสิ่งที่ดีได้ท่ามกลางสิ่งที่ท่านบอกว่าไม่ดีสิ่งที่ดีก็มีนะครับขึ้นอยู่กับมุมมองขึ้นอยู่กับจิตใจของตัวท่านเองนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับมี The World The World คือโอกาสคือบรรยากาศคือสิ่งที่ดีที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านงานจะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นคนที่รอคอยงานมีโอกาสที่จะได้งานทำนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับการงานใหม่ๆก็จะเข้ามาทำให้ท่านมีอนาคตที่ดีขึ้นเรื่องของโอกาสทางการเงินก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับจะได้รับโอกาสใหม่ๆมีเงินมีรายได้แก้ไขปัญหาของการเงินได้เกิดความมั่นคงต่อไปได้เช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งคนที่กำลังรอคอยความรักนะครับโอกาสของท่านยังมีที่จะเปิดกว้างขึ้นมาสำหรับคนรักนะครับมีแนวโน้มจะสมหวังนะครับวันนี้เป็นวันที่ท่านพร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยกระดับตัวเองเพื่อที่จะก้าวพ้นจากปัญหาไปสู่จุดที่มีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นราชาดาบนะครับการจะแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามวันนี้นะครับสติปัญญาใจเย็นๆนะครับมีเหตุมีผลมั่นคงไว้แล้วท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนมีแนวโน้มที่จะพลิกชีวิตได้เจอปัญหาเจออุปสรรคท่านจะต้องแก้ไขได้ผ่านพ้นอุปสรรคให้ได้แต่ควรดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทมีเหตุมีผลมีสติปัญญานะครับรวมทั้งการแก้ไขปัญหาต่างๆก็ต้องหนักแน่นเข้าไว้เพื่อที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้วันนี้มีโอกาสด้านดีนะครับเรื่องของการงานดีขึ้นใครที่รอคอยงานอยู่จะสมหวังท่านจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีเยี่ยมมีงานใหม่ๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวความรุ่งเรืองก็จะตามมาการเงินดีขึ้นนะครับมีรายรับมีรายได้มากขึ้นนะครับโอกาสที่จะรับเงินจำนวนเยอะๆก็เปิดกว้างขึ้นมารวมทั้งชีวิตสดใสความรักเริ่มดีขึ้นนะครับขอให้ผ่านอุปสรรคให้ได้แล้วท่านจะพบกับความสำเร็จความมั่นคงนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วัน พุธนะครับพี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้เรื่องของงานของการเงินเริ่มดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ามีความเครียดมีความกังวลในบางเรื่องรอคอยใจเย็นๆแล้วท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชาเหรียญเรื่องของความมั่นคงในเรื่องการเงินวันนี้ยังอยู่ในจุดที่ดีเป็นจุดแข็งนะครับวันนี้รายรับดีขึ้นรายได้หมุนเข้ามาตลอดการเจรจาการตกลงธุรกิจการเงินจะประสบผลสำเร็จนะครับงานใหม่ๆก็จะเข้ามาด้วยนะครับใครที่รอคอยงานจะสมหวังได้รับผิดชอบบริหารงานที่มีความสำคัญสำคัญตามบทบาทตามหน้าที่ของท่านการเงินดีความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนี่คือส่วนที่เป็นจุดเด่นสำคัญสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สองกันนะครับเป็นเด็กถือไม้เท้าเรื่องลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับก็จะมีส่วนในวงจรชีวิตของท่านนะครับตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละคนคนเป็นพ่อแม่ก็จะเป็นเรื่องของลูกของหลานที่จะต้องดูแลนะครับให้คำแนะนำให้แนวทางให้ความช่วยเหลือในส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อไปนะครับคนที่เป็นเจ้านายมีลูกน้องก็ต้องดูแลเรื่องของอาชีพการงานต่างๆคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็จะมีเรื่องลูกศิษย์ต้องรับผิดชอบเข้ามาในช่วงนี้นะครับนั่นคือเพื่อสร้างฐานที่มั่นเพื่ออนาคตที่ดีเพื่อส่งให้คนที่ท่านต้องรับผิดชอบเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นเก้าดาบเก้าดาบคือปัญหาความเครียดความกังวลเหตุการณ์บางอย่างที่อยู่รอบๆตัวส่งผลกระทบต่อจิตใจได้นะครับมีความกังวลมีความหวาดกลัว มีเรื่องของสุขภาพที่ควรระวังเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นอัศวินถ้วยนะครับวันนี้การรอคอยความหวังยังมีนะครับใจเย็นๆอดทนรอคอยแล้วโอกาสของท่านก็จะค่อยๆมีเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของการเงินเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของโชคลาภนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีเรื่องของการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตเริ่มดีขึ้นงานดีขึ้นการเจรจาการตกลงการงานจะประสบความสำเร็จนะครับการค้าขายมีผลประกอบการที่ดีมีกำไรมีโอกาสได้รับเงินจำนวนเยอะๆความรักเริ่มเข้าใจต่อกันนะครับลูกหลานบริวารก็จะมีส่วนสำคัญในวงจรชีวิตเช่นเดียวกันเรื่องที่อาจจะมีปัญหาคือความกลัวความวิตกกังวลจากเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างรวมทั้งปัญหาของสุขภาพนะครับแต่อย่างไรก็ตามสิ่งดีๆเริ่มที่จะมีเข้ามานะครับเพียงแต่ว่าการรอคอยวันนี้อาจจะยังไม่สมหวังเท่าที่ควรนักใจเย็นๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ยังมีข่าวดี มีโอกาสดีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพียงแต่ว่าเรื่องบางเรื่องอาจจะมีปัญหาต้องค่อยๆแก้ต้องระมัดระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Devil นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ Devil คืองานคือเงินคือความรักคือสุขภาพที่มาพร้อมกับปัญหานะครับถ้าเผื่อว่าท่านไม่รอบคอบ วันนี้การรับงานการเจรจาการตกลงเกี่ยวกับการงานขอให้ตรวจสอบที่ไปที่มาดีๆเพราะว่าปัญหาอาจจะเกิดขึ้นได้บางคนก็อาจจะไม่จริงใจกับท่านเท่าที่ควรนะครับมาพร้อมกับปัญหาด้วยก็เป็นไปได้นะครับแม้ว่างานจะเยอะนะครับมีสัญญามีการเจรจาตกลงใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับฝากไว้เป็นแนวทางต้องรอบคอบนะครับเรื่องของการเงินวันนี้ก็รับเงินเยอะเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องระวังปัญหาการเงินด้วยนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนถูกโกงบ้างอะไรบ้างเหล่านี้ก็ต้องตรวจสอบดีๆด้วยนะครับความรักวันนี้อาจจะได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งอะไรสักอย่างหนึ่งแบบมากเป็นพิเศษสุดๆด้วยนะครับหรือไม่ความรักอาจจะยังไม่ลงตัวมีปัญหารอคอยการแก้ไขหรือไม่ตรวจสอบดีๆเกี่ยวกับความรักนะครับสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่ควรระวังพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองนะครับเป็น Judgment นะครับนี่คือข่าวดีเป็นโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ชีวิตได้นะครับใครที่รอคอยงานอยู่ท่านมีโอกาสที่จะสมหวังมีสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงนี้เปลี่ยนแปลงงานมีการเดินทางเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพได้หรือไม่ก็จะย้ายที่ทำงานเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเพื่อความสมบูรณ์ในอนาคตนะครับการเงินดีขึ้นรายรับเริ่มมั่นคงขึ้นมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินก็จะสามารถแก้ไขปัญหาการเงินได้นะครับเรื่องของความรักก็มีโอกาสนะครับจากปัญหาก็จะสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้รอคอยความรักจะสมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับโอกาสดีครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับมี Lover นะครับ Lover คือความรักนะครับความรักวันนี้ยัง มากเป็นพิเศษด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะลงมือทำเพื่อคนที่ท่านรักหรือว่าทำสิ่งใดเพื่อ สิ่งที่ท่านรักแบบเป็นพิเศษด้วยนะครับวันนี้ทุ่มเทสุดๆนะครับเพื่อสิ่งที่ท่านต้องการนะครับเป้าหมายของท่านบางทีอาจจะไม่ต้องการสิ่งตอบแทนก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวความชอบความพอใจของส่วนบุคคลด้วยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางชีวิตพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับมีห้าเหรียญวันนี้รายจ่ายเยอะนะครับแม้ว่าการเงินจะดีขึ้นแต่ว่ารายจ่ายเยอะก็ต้องระวังตรงจุดของการเงินคือเรื่องของรายจ่ายบางทีอาจจะจ่ายแบบไม่รู้ตัวหรือว่าไม่อยากจะจ่ายแต่ว่ามีเหตุจำเป็นต้องจ่ายด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนที่จะได้รับโอกาสดีข่าวดีพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเสริมให้ท่านได้รับผลเป็นที่น่าพอใจในทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นการงานการเงินความรักเริ่มดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงงานได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับความรักเริ่มดีขึ้นเงินรับเยอะนะครับแต่ว่าข้อควรระวังมีนะครับเรื่องงานก็ต้องทำสัญญาด้วยความรอบคอบตกลงด้วยความรอบคอบเช่นเดียวกันนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดการเงินก็อาจจะมีการที่ใครบางคนทำให้เกิดเสียทรัพย์ได้นะครับก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับความรักได้ทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ท่านรักแบบสุดๆนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีความรักที่ยังเกิดปัญหาต้องรอการคัดสรรการกัดกรองให้ดีขึ้นสุขภาพวันนี้ฝากไว้เป็นแนวทางระมัดระวังบ้างนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้มีทั้งจุดเด่นเด่นมากๆคือเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับแต่ว่าจุดที่มีปัญหายังมีส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชาไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้เด่นเป็นพิเศษด้วยนะครับการงานเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของการงานจะมีความสำเร็จนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสิบเหรียญเรื่องของการเงิน การงานความรักดีนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้วางแผนจัดการการงานการลงทุนการเจรจาการตกลงต่างๆประสบผลสำเร็จนะครับการเงินดีเยี่ยมรับเงินก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆมาพร้อมกับการลงทุนมาพร้อมกับการจัดการการบริหารที่ดีขึ้นแล้วก็มีโอกาสดีๆตามมาครับเรื่องของความรักก็ยังมีโอกาสเข้าใจซึ่งกันและกันครอบครัวสมบูรณ์ลูกหลานบริวารมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ชีวิตมีคุณค่ามีความหมายมากขึ้นครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นราชินีดาบนะครับมีปัญหาต้องจัดการต้องแก้ไขอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าชีวิตคงไม่ได้มีด้านเดียวตลอดนะครับก็ต้องแก้ไขปัญหาของท่านใน แนวทางที่ดีนะครับสติปัญญาใจเย็นๆมีเหตุมีผลนะครับสำหรับท่านที่กำลังเจออุปสรรคแล้วท่านจะผ่านปัญหาได้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางหรือว่าข้อแนะนำแนวทางชีวิตนะครับเป็นแปดดาบอันนี้เป็นภาระเป็นข้อผูกพันนะครับท่านอาจจะยังมีสัญญามีกติกามีเรื่องอะไรมีเงื่อนไขของชีวิตบางอย่างที่ยังต้องรับผิดชอบอยู่ในช่วงนี้นะครับแม้ว่างานดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมแต่ว่าท่านจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ยังต้องทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับรวมทั้งปัญหาของสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบดูแลเช่นเดียวกันครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน วันศุกร์นะครับวันนี้การงานการเงินความรักโดดเด่นมั่นคงขึ้นงานก็จะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระการเงินดีเยี่ยมการที่ท่านจะได้รับเงินเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็เปิดกว้างขึ้นมามีเงินก้อนจำนวนที่น่าพอใจให้จับจ่ายใช้สอยให้วางแผนให้ลงทุนให้ทำธุรกิจต่างๆต่อไปได้ความรักเข้าใจซึ่งกันและกันลูกน้องลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาในครอบครัวเพิ่มความสมบูรณ์มั่นคงขึ้นนะครับแต่ว่าปัญหามีนะครับปัญหาเรื่องของสัญญากฎกติกาข้อผูกมัดอะไรบางอย่างที่ท่านยังต้องรับผิดชอบนะครับก็ต้องรับในส่วนนั้นแก้ไขในส่วนนั้นรวมทั้งระมัดระวังเรื่องของสุขภาพก็ยังต้องดูแลอยู่ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันเสาร์นะครับ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภ วาสนาเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันเสาร์ครับวันนี้ชีวิตเริ่มดีขึ้นนะครับเดินหน้าต่อไปได้มั่นคงได้มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวินไม้เท้านะครับการงานมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจไม่ว่าคนทำงานประจำนะครับวันนี้มีการเดินทางด้วยบางคนย้ายงานย้ายตำแหน่งงานหรือไม่ก็จะย้ายที่อยู่ที่อาศัยด้วยเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสามถ้วยวันนี้มีความสำเร็จเป็นเรื่องที่ดีนะครับวันนี้การงานเติบโตมั่นคงขึ้นมีผลงานน่าพอใจรอคอยงานจะได้งานทำเข้ามาเรื่องของการเงินดีขึ้นนะครับรับเงินมีความสุขในการรับเงินด้วยนะครับความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเข้าใจซึ่งกันและกันวันนี้มีงานเลี้ยงด้วยนะครับมีความพอใจมีความรื่นเริงมีกิจกรรมดีๆเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามครับเป็นราชินีไม้เท้างานโดดเด่นมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับรักษาระดับมาตรฐานของการงานได้ดีดูแลกิจการต่างๆได้ดีลงทุนค้าขายทำกิจกรรมใหม่ก็จะดีขึ้นนะครับวันนี้งานยังมีจุดเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นสตาร์นะครับคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยโชคลาภรอคอยโอกาสเริ่มมีความสมหวังนะครับจะดีขึ้นรับโอกาสรับโชคลาภโอกาสทองมานะครับทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีเรื่องของการงานการเงินความรักไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบผลสำเร็จการเงินเริ่มดีขึ้นมีรายรับรายได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับความรักเข้าใจซึ่งกันและกันจะมีงานเลี้ยงงานกิจกรรมดีๆความสุขความสนุกสนานความบันเทิงเข้ามาค่อนข้างจะมากด้วยนะครับรอคอยโอกาสจะสมหวังโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้มหากพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับช่วยกดติดตามด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับรอรับเงินขอให้สมหวังขอให้มั่นคงร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ